ยุดดินะ
นะครับ
เอาเดินทางไปสุดฟ้า
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่พวกเราได้รวมตัวกัน
3 ปีเทียหนึ่ง
นี่สพนะครับ ก็ ขาประจำ อันนี้สมาชิกใหม่นะครับ นัดของเรานั่นเอง
ครับผม
มาใหม่
ครับผมครับผม
จานนาย
จานไหนคนเดิม
หัวหยอง
สกอต
อันนี้จานอาแต่หลัง
สกอตสกอต
เอาเป็นว่าเพลงโลโซดีกว่า
ส่วนคนภาคไม่รู้ว่าใครนะครับ แต่ว่า พวกเรามีจุดประสงค์นะครับ
เข้าใจ
จุดประสงค์ก็คือว่า
อย่าทำให้คิด
พวกเราจะซ้อม
ว่า
การเล่นกีตาร์ไว้เพื่องาน
เธอ
เขาดาวปีใหม่
อย่าบอกกับฉัน
ให้พวกเราได้สนุกสนานนะครับ
ว่า
เพราะว่า วัน
โปรดอย่าหลอก
ที่เราจะเขาดาวน์วันที่ 31 ธันวา
ใจ อย่า
หลังจากแข่งกีฬา
ไม่อยาก
พวกเราจะเขาดาวน์นะครับ ตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับซ้อมใหญ่ด้วย นะครับ
ว่าฉัน ว่าฉันคิด
เช็คดูการจับคอร์ดของ
อยากให้รู้
โลโซนะครับ
ว่าฉันกำลังทำใจ
เยี่ยได้ไหมนะครับ
ฉันก็ยังทำใจ
ยอดเลย
อยากให้รู
วันนี้นะครับ
้
สักนิด
เรา กินเหล้าสีนะครับโชว์เหล้าสีหน่อย
อยาก ว่าฉันเสียใจ
โชว์ยี่ห้อโชว์ยี่ห้อ
ที่เธอมีใคร
285
เธอปิดบังฉัน
ไม่ใช่ เหล้าขาวนะครับเอา
หลอกให้รัก
มาให้ดูเต็มๆ
ให้รออยู่หลอกให้ฉั
285 นะครับชัดเจนนะครับ น้ำแข็งแล้วก็โซดา
น ทุ่มเท
เอาโซดามาดูหน่อย
หัวใจ ที่เธอทำให้รั
โซดา โอ้บุหรี่
ก
เรา
รักจนเกิ
LM นะครับไม่ใช่ยาพัน
นทน ถอนใจ
วันนี้เราไฮโซนะครับ
จะขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
ก็หลังจากนี้ เราก็จะไฮโซอีก ขึ้นไป
โปรดอย่าถาม
แต่ก่อนเรากินเหล้าขาววันนี้กิน285อนาคตเราก็จะกินรีกิน
ว่า คิดอะไรอยู่
Red Label หรือไม่ก็จะเป็น
อยาก
Blue Label ต่อไปเรื่อยๆ
คิด
หรือไม่ก็ชีวานะครับ อันนี้คือ ทีมงาน
โปรด
มะหลี่ city นะครับ อันนี้
สักนิด
ถ่ายไว้เพื่อนพ้องมะหลี่ของเรา
ฉันทนทรมาน
นี่เราอยู่จุด เถียง
ความสงสารของเธอ
ศาลา
ขาดจะตอมนี่ขาดจะตอมแห้งๆเลย
ปากห้วยนะครับ
ไป